ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สิบ เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับเพื่อน ก็คริปโตนะครับก็เด้งขึ้นเป็นแท่งเขียวตึงๆเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็อาจจะเป็นแนว แนวแบบ break trend หรือเปล่า หรือเป็นแนวเด้งเพื่อลงต่อหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เลยนะอ่ะมาดูในภาพ week กันดีกว่านะครับเพื่อนเพราะว่าเช้านี้มันจะปิด week กันแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ บิตคอยน์นะครับเพื่อนก็ตอนนี้อยู่ที่แสนกับประมาณ ห้าพัน โดยประมาณนะครับเพื่อนก็เด้งขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับหลังจากที่มันลงไปต่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับตรงนี้นะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ที่แสนกับเก้าร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เด้งตัวขึ้นกลับมาแล้วนะครับเพื่อนก็มีคนรับของขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับเราจะมองเป็นแนวยังไงได้บ้างนะก็เป็นแนวยึดเกาะก็ได้นะเพื่อนตรงนี้นะ <coughs> ใครที่มองว่ามีโอกาสไปต่อได้นะครับ ตรงนี้ในภาพวีคนะเพื่อนดูก็เป็นจังหวะที่ Stoch อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็อยู่ในโซนไม่ได้สูงนะครับ ค่า K มันยังอยู่ต่ำอยู่ที่ สิบห้า อยู่เลยนะครับ ส่วนค่า D เนี่ยไม่เคยเลียลงมา ในโซน oversold เลยนะเพื่อนเนี่ยตอนนี้อยู่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือเด้งดึงเด้งดึงอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ ทีนี้มันก็เลยงงๆสับสนเล็กๆนะว่าเอ๊ะมันจะมีฮูปลงอีกสักดอกหนึ่งไหมนะ อันนี้ก็ต้อง ให้เพื่อนๆไปเดากันต่อเองนะครับ ตรงนี้นะมันก็ บางทีมันมันตีโค้งเด้งขึ้นมาเนี่ยอย่างคล้ายๆชุดตรงนี้นะ เขียวขึ้นมาสัก สองสาม วันเอ้ยไม่ใช่ สองสาม วีคนะครับ แล้วก็ทุบเป็นแดงต่อนะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสนะเด้งกลับคืนไปนะ ผมว่าก็ไอแถวแนว อี เอ็ม เอ เก้ากับ ยี่สิบเอ็ด อันเก่าเนี่ย ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะ ก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ห้าร้อย จนไปถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หกร้อย ตรงนี้ผมว่าให้เป็นแนวที่มีโอกาสเด้งคืนกลับไปนะครับ เพื่อที่จะลงต่อไหมนะ อันนี้เดี๋ยวมันไปเลือกทางซ้ำอีกทีหนึ่งนะ ก็เลยเดาคร่าวๆไว้ก่อนประมาณนี้นะเพื่อนๆว่ามีโอกาสเด้งกลับคืนไปแถวโซนเนี้ยหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ เหวี่ยงกลับลงมาหรือเปล่านะ เออ ลองไปลุ้นๆกันดูนะ ในอดีตนะตรงนี้นะก็มีจังหวะที่ เอ่อ มันเด้งเด้งลงมานะ เพื่อนๆดูตรงแท่งนี้นะครับ เด้งลงมา เด้งลงมาแล้วก็ทำเสี้ยนกลับขึ้นไปนะ ไปแถว อี เอ็ม เอ เก้า เลยนะครับ แล้วก็ฮูปตัวลงต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้นะผมก็เลยเดาว่า เฮ้ย มันก็มีโอกาสเด้งขึ้นสูงกลับไป แล้วก็ลูดกลับลงมานะ เออ มาเทสแนวที่เคยคุยคุยกันไว้เนาะ อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน ส่วนนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเลยนะว่ามันจะออกท่าเดิมหรือเปล่านะ ท่าเดิมก็คือเด้งสูงแสนกับแสน อ่า แสนหนึ่งหมื่นโดยประมาณ แล้วก็ลูดลงกลับมาที่ เก้าหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนก็ลองไปลุ้นๆกันดูได้นะครับ นี่นะอ่ะมาดูชุดเซตตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้นะก็เป็นจังหวะที่ เด้งคืนกลับมาเนี่ย ตรงนี้ครับ Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยใกล้เคียงนะ ผมผมให้ให้เบอร์ไปประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็หักลงปรื๊ดกลับลงมานะ เออใกล้เคียงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ น่าจะมีจังหวะฮูปกลับลงมาอีกสักหนึ่งดอกนะครับ โอเคก็ลุ้นๆกันดูได้นะ ผมเองก็เสียวๆว่าจะตกรถนะเพื่อนๆยังไงรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะ ตรงนี้แบบเฮ้ยยังลงมาไม่ถึงหรือเปล่า หรือลงจบแล้ววะเนี่ยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นกลับไปนะครับ ก็เสียวๆลุ้นๆนะครับเพื่อนๆโอเค ในภาพ week คงเดาคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็แหมมันก็อึนนะ มันดูมีความสับสนแต่ว่าคลื่นชุดลงมามันค่อนข้างแรงนะเพื่อนๆก็ผมก็ยังเกรงกลัวอยู่นะครับ ตรงนี้นะก็ยังทับมือรอไว้นะครับ ก็มันลงมายังไม่ถึงแนวที่ low ก่อนหน้านะ ผมก็จะรอนะ ตอนรอบนี้นะ ผมจะรอละนะครับ เพราะว่าในรอบมันก่อนนะ แทงไส้ลงมานะ มันมีหลุด low ซ้ำมาอีกทีหนึ่งตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะรับของเนี่ย ผมจะใจเย็นมากๆรอบนี้ <laughs> อาจจะรอ สองสาม week นะ ถ้า เดี๋ยวดูกันอีกทีเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค มาดูใน time frame day นะครับเพื่อน time frame day นะ ก็ของ Bitcoin นะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่เคยเขียวอย่างนี้มาก่อนนะครับ เนื้อเทียนค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อน เพิ่งมาฮูปจริงๆจังก็น่าจะตอนท้ายวันแล้วแหละนะอ๋อ มันขึ้นมาทั้งวัน <laughs> ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยนะครับ ยิ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ ตอน เมื่อกี้นี่เลยนะครับเพื่อนก็ขึ้นไปที่แสนกับ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าในแท่ง day นะ ฮูปขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะ อืม มีก็เป็นแนวยึดเกาะนะ ถ้ามองใน time frame day เนี่ย ผมก็ยังเดานะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันปิดแดงนะเออผมเดาว่างั้นนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็จะเป็นแนวเลือกทางนะครับเพื่อนตรงนี้ อี เอ็ม เอ เก้า ของ time frame day แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อ มันก็ออกได้หลายหลายหน้าแหละนะเพื่อนจริงๆเนี่ยถ้ามองตาม loop Sto อาร์ เอส ไอ นะ อืมโอ้แต่มันอึนมากเลยนะ มันแบบมันไม่หักลงกลับมานะ ดู กะด้วยสายตาเนี่ยแบบมัน cross เลยนะ cross เลยมีสองแบบนะครับเพื่อนเนี่ย cross เพื่อลงต่อนะครับเนี่ย cross ขึ้นไปเพื่อลงต่ออีกชุดหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือ cross แล้วก็ sideway up ขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้นะก็ ต้องลุ้นนะครับเพื่อนทีนี้ loop ของ Sto ธรรมดาเนี่ยมันก็ ถือว่า แหมจะ complete แล้วได้ไหมเนี่ย ผมก็ยังลุ้นว่ามันมันยังไม่ครบห้าคลื่นนะเพื่อนตรงนี้นะ ก็เลยยังคิดว่าตัวนี้เด้งเพื่อลงต่อก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นจริงนะเออผมเดาอย่างนี้นะเพื่อนก็มีโอกาสนะ ถ้าชุดนี้เนี่ยลงโหดๆก็คือลงมา test supertrend เลยม้วนเดียวนะครับห้าคลื่นอย่างนี้เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะก็คือเป็นแนวของชุดที่เขียนเลขสามไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนทีนี้ผมก็เลยว่าตรงเนี้ยก็เป็นแนว take profit แล้วก็อืมขายออกมานะผมเดาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงไหมนะครับก็คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะต้องวิ่งห้าคลื่นสักหน่อยละวะนะครับก็เลยมองว่าน่าจะมีโอกาสลงต่อไปก่อนนะครับอ่ะเพราะว่าผมยังตกรถอยู่ด้วย <laughs> นะก็เชียร์ให้มันลงนะครับผมแช่งให้มันลงกลับมาก่อนนะครับมาหลุด low ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรับของแถวโซน เก้าหมื่น กลางๆนะครับแล้วก็ฮูขึ้นนะเออค่อยขึ้นในรอบหน้าแล้วกันนะรอบนี้นายลงมาก่อนนะครับทีนี้เราสามารถตีเป็น trend line ตัวนี้ได้นะครับเพื่อนเดี๋ยวอ่ะเป็นเทรนสีเขียวตัวนี้นะครับที่วาดเป็นแนวตรงนี้ไว้นะครับ ชุดนี้นะครับถ้ายังไม่เบรกเนี่ยก็ยังไม่ได้มองขึ้นแบบเป็นจริงเป็นจังมากนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็จะเป็นแนวของเทรนขาลงในรอบนี้แหละนะแล้วก็เออลืมพูดไปนะครับมันจะมีเทรนย่อยอีกเทรนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอ ลบตรงนี้ทิ้งนิดนึงนะ เริ่มตาลายเนาะเพื่อน เช้านี้เสียงยังอู้อี้นะครับ ยังเมาขี้ตาอยู่อ่ะตรงนี้นะครับเพื่อนขอตีเป็นเทรนแดงนะครับเป็นชุดย่อยในย่อยนะครับอ่ามันขึ้นมา test แล้วเรียบร้อยนะเพื่อนตรงนี้นะแสนกับ ห้าพันสามร้อย สี่ร้อย ตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ผมเลยมองเป็นแนวว่าเป็นแนวรูดลงนะอาจจะ test break break ขึ้นไปนะครับแต่ว่าใน time frame ใหญ่เนี่ยน่าจะปรับตัวลงก่อนปัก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 นะครับในวันสองวันนี้ต้น week เลยนะปัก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 ลงมาไม่รู้ถึงไหนนะปักปักปักแล้วก็ เนี่ยตรงนี้ผมจะค่อยรับตรงนี้แล้วกันนะเออก็ลุ้นขอแช่งให้มันลงมาก่อนนะเออลงมาเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะแต่ว่าให้ลงมาก่อน แล้วก็ผมจะพิจารณารับของนะถ้ามันหลุด low ตรงนี้นะครับเพื่อนตรงนี้นะอ่าหลุด low แล้ว สมมุติหลุด low แล้วดึงขึ้นไปปิดแถวๆนี้นะครับผมก็จะไล่ราคาซื้อแถวๆนี้แหละนะกด long ขึ้นไปนะครับก็มองไว้ประมาณนี้เนาะว่ามีโอกาสหลุด low วันหน้านะครับเพื่อนอ่ะเดาไว้อย่างนี้นะครับโอเค ผมคงวิเคราะห์ประมาณนี้ไว้ก่อนแหละนะครับ อ่ะทีนี้มาดูสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงตอนนี้ราคาขึ้นไป overbought นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นแนว supertrend ของมันนะครับก็เริ่มแท่งเทียนเนี่ยเริ่มจะเป็น doji นะครับผมก็เลยมองว่าตรงนี้มีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงได้นะครับทีนี้ถ้ามองเป็นชุดคลื่นที่เป็นอ่า sideway ออกข้างนะครับมองเป็น เอ บี ซี พอได้แล้วไหมนะครับเดี๋ยวลองมาตีเป้ากันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ได้ขึ้นไปเป็น A ย่อลงมาเป็น B นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคลื่น C หรือเปล่านะก็ตรงนี้ไปเป้าร้อยเรียบร้อยนะเพื่อนแสนกับ เอ่อ สี่พันเก้าร้อย นะครับอ่าตรงนี้นะไปถึงแล้วนะครับเพื่อนก็ยังมีเป้าสูงกว่านั้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะแสนกับ หกพัน นะครับตรงนี้ก็เลยมองว่านะครับเป็นเป้าที่มีโอกาสวิ่งขึ้นต่อได้ปึ๊บขึ้นไปนะครับแล้วก็ลูดลงต่อนะครับแต่ขอสาบแช่งนะให้เป็นเป้าลอยแค่นี้พอแล้วนะครับแสนกับ ห้าพันนะไปถึงและเรียบร้อยแล้วก็ขอฮูปลงเลยนะครับทีนี้เราสามารถตีเป็นเทรนคร่าวๆนะครับในชุดย่อยตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาได้อีกอันหนึ่งนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นแนว สมมุตินะมันหลุดแนวเทรนตัวนี้ลงมานะครับก็ ตีว่าขึ้นขึ้นเนี่ยน่าจะจบแล้วนะครับก็น่าจะปรับตัวเป็นขาลงลงมานะครับ ตรงนี้นะก็เริ่มเป็นจุดตัดสินใจนะครับอ่าถ้าอยากเข้านะผมว่าเข้าไม้หนึ่งแถวแสนกับห้าพันตรงเนี้ยนะครับ เข้าเป็น short นะ <laughs> อันนี้ขึ้นมาเดาว่า test supertrend ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีฮูปลงนะถ้า ลงไปแล้วหลุดเทรนตัวนี้ follow short ลงไปนะตรงนี้น่าสนใจนะครับเพื่อนลงไปกิน gap ปิดแถวแนว low ก็ได้หรือต่ำกว่า low หน่อยๆนะครับอ่า เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย อะไรโซนๆนี้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เดาคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อนนะครับมันยังไม่เกิดขึ้นจริงนะเราก็เดาๆ project ไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนโอเคก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยว ไปดูตัวอื่นกันต่อนะครับเพื่อนเช้านี้วันจันทร์นะครับเพื่อนรถน่าจะติดมากนะวันนี้โอเคมาดูภาพ week ของ Ethereum นะครับเพื่อน Ethereum นะก็ภาพ week นี้ดูแบบโอ้โห อย่างโหดนะครับตัวนี้นะก็ลงมา test แนว supertrend ของภาพ week เรียบร้อยนะครับเพื่อน จุ่มแล้วนะครับ หดตัวสูงนะครับก็นึกถึง Bitcoin ขึ้นมาเลยนะเพื่อนที่นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะก็เลยมองว่าเฮ้ยไม่แน่นะเพื่อนมันอาจจะเด้งแรงก็ได้ในเอาคอยนะครับ Bitcoin อาจจะเด้งไม่สูงแต่ว่าเอาคอยอาจจะเด้งแรงก็ได้นะเป็นไปได้อยู่นะครับตรงนี้นะก็อืมมันลงมาสวบมา test ตัวทั้ง supertrend และตัวเอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เรียบร้อยนะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้ปิดทับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับเพื่อนตรงนี้ก็เลยมองว่าเอ๊ ผมผมเดานะว่าน่าจะ sideway down นะครับลงมานะ ตรงนี้นะครับอ่าแต่อาจจะ ไม่ได้หลุด แนวนี้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ถ้าจะรับของนะครับในส่วนของ Ethereum ผมแนะนำว่ามารับคล้ายๆใช้สูตรคล้ายๆ Bitcoin นะ มารับที่ low กึ่งๆเกือบๆ low ก่อนหน้าก็จัดว่าดีนะครับให้สังเกตดูตรงนี้นะเพื่อนๆผมว่ามีโอกาสเป็นเสี้ยนคล้ายๆตรงนี้นะครับตรงนี้มันยังไม่ break trend ในภาพอ่าภาพ week นะครับเพื่อนๆตรงนี้มันเป็น sideway down อยู่นะครับตรงนี้ก็มีโอกาสนะปรับตัวอยู่ในช่องตรงนี้แหละ สามพัน จนไปถึง สามพันห้าร้อย ตรงนี้น่าสนใจนะครับก็ถ้าจะรับนะครับแนะนำว่า ให้มารับใกล้ๆกับ สามพันหนึ่ง นะ ก็จะดีกว่านะครับ เนี่ยจังหวะ Sto ทั้ง Sto เอส ไอ นะครับ ผมว่าอยู่ใน phase ใกล้ๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปนั่นแหละนะ แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละนะครับ ตรงนี้นะผมว่าเดี๋ยวมาลงกลับมา test ตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อย่างน้อยนะ มารับที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ยังดีนะครับเพื่อนเนี่ยมันเป็น phase sideway down นะครับ ก็เดาไว้คร่าวๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มันแบบโอ้โหอื่นมากนะ ก็เอ่อ เว้นแต่ว่านะมันมันขึ้นเป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับ ตรงนี้นะ แต่ถ้าขึ้นเขียวใหญ่แล้วผมคงไม่ไล่ราคานะ ผมยังมองว่ามันเป็น sideway ออกข้างเพื่อ down ลงมานะ อาจจะทำเป็นคลื่น B ไม่รู้เป็น Strong B หรือเปล่า แต่ว่าตรงเนี้ยแนวเด้งก็คือมีโอกาสเด้งขึ้น แต่ว่ายังยังถ้าจะรับเนี่ยให้มารับแถวฐานจะสวยงามกว่านะครับ สามพันหนึ่ง สามพันสอง ก็ยังดีกว่าซื้อที่ สามพันหกร้อย ตรงนี้นะครับเพื่อนอ่ะเดาคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคมาดูใน time frame day นะครับเพื่อน ตรงนี้เป็นชุดงัดสู้แล้วนะครับเพื่อนทีนี้เราจะมองอะไรยังไงได้บ้างนะ ชุดงัดสู้ของมันเนี่ยในอดีตนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนใน loop ของ Sto เอส ไอ ตรงนี้เนี่ยค่า K เนี่ยมันเป็น neutral ไปแล้วนะเพื่อน เอ้ยค่า D นะเป็น neutral นะครับ อยู่ในโซนฐานนะ ซึ่งยังไม่กึ่งๆว่า oversold แล้วกันเนาะ มันลงไปจุ่มจ่องเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เลยมองเป็นแนวเด้งนะครับ เพื่อนเป็น neutral มีโอกาส sideway นะครับ อยู่ในกรอบตรงนี้ได้นะครับ ชึกฉักชึกฉักตรงนี้นะครับเพื่อน ก็ เดาไว้เลย ผมเดานะว่า มันมันน่าจะเนี่ย sideway เดี๋ยวนะครับ ขอเปิดนี้นิดนึง เนี่ย sideway อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับอ่าผมคิดไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าจะรับนะ มารับแถวฐานโซนนี้นะครับ จะดีกว่านะ สามพันหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ หรือจะมารับที่แนว supertrend ที่ สามพันยี่สิบ ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ผมว่ามันก็ออกได้สองหน้าแหละนะ ตัวเนี้ยมีโอกาสทำ low low อีกสักหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ เนี่ยเด้งประมาณนี้นะครับอ่าค่อยขึ้นไปนะ ปลายปลายปีนะครับ ผมเดาไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนอ่ะก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะครับ ตรงนี้นะ ผมก็ยังไม่รับของนะ <laughs> ไม่ได้แหย่มือนะ แต่ว่ามัน คิดว่ามันน่าจะปรับตัวลงมาได้อยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะไป test พวก อี เอ็ม เอ เก้า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด หรือ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะ ตรงนี้ก็น่าจะมีสะท้อนลูดลงมานะ ตรงนี้ขึ้นไปต่อ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะ ผมว่าน่าจะสะท้อนกลับลงมานะ เดาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ โอเค มาดู LTC ไอเนี่ยม้าตัวจริงนะอ่ามาดูภาพวีกันก่อนนะครับเพื่อน คือเฮ้ยมันลักหลับผมแล้ว แท่ง week ที่แล้วนะครับเพื่อนรูดลงมา แปดสิบ ตอนนี้นะ วิ่งกลับควบกับขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบสาม กันเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้นะครับเพื่อนก็เป็นแนวผมก็ยังมองเป็นแนว short นะครับ แต่ว่าก็เริ่มแบบเฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ยนะครับ ขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ ก็เดาว่า week สอง week นี้นะ มีโอกาส sideway อยู่ในกรอบโซนบนนี้แหละนะครับ แล้วจะค่อยๆปรับตัวเป็นขาลงนะ อันนี้ผมเดาอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะตั้งเป็นข้อสังเกตว่าตรงนี้ลากไปเชือดหรือเปล่านะจ๊ะ แล้วก็แต่ว่ามันมันก็คงจะเป็นเด้งเด้งขึ้นไปแล้วต้องมี sideway ก่อนนะครับ อาจจะมีโอกาสนะเด้งขึ้นไปสูงแถวโซนนี้ได้นะครับ ทีนี้จะมองเป็น U-turn ภาพใหญ่ได้ไหมนะครับเออมันก็มีโอกาสเว้ยดูแล้วแบบเออเฮ้ยหรือว่าตรงนี้เนี่ย <coughs> มันเป็น มันเป็นจุดที่แบบกำลังจะ U-turn ขึ้นนะครับ ก็มันหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย ภาพ week ลงมาเลยนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะ อย่างเหนือนะครับ ปิดเนี่ย <coughs> เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อน ก็ปิดเป็นม้าเลยนะ ตรงนี้ อี เอ็ม เอ สองร้อย ยังอยู่ที่ เก้าสิบห้า อยู่เลยนะครับ ก็ตรงนี้ปิดสูงขึ้นมานะ ก็เลยงงๆนะครับ แต่ว่าก็ยังคิดว่านะ น่าจะเป็น cluster ของคลื่น sideway up นะครับ ตรงนี้ทิ้งตัวลงมาแรงนะครับ ตรงนี้ sideway up ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีรูดลงต่อนะ อันนี้เดานะ เป็นแนวเดาของผมนะครับเพื่อน ก็ผมก็แช่งทั้งตลาดนะให้มันลงนะครับ อยากจะไปรับแถวโซนล่างนะครับเพื่อน ตรงนี้นะแบบพลาดนะ ตกรถ <laughs> อย่างเซ็งนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าขอแช่งให้มันลงมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ก็อย่าเพิ่งขึ้นไปเลยนะ ตรงนี้รอ sideway รูดลงมาก่อน โอเค มาดูใน time frame day นะเพื่อน time frame day เนี่ย ก็ break supertrend นะเพื่อน ในเช้านี้ถ้าสมมติไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ปิดเหนือ อ่า เหนือแนว หนึ่งร้อยแปด ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็น break supertrend ในภาพ day นะครับ ก็รอย่อรับแล้วกันเนาะ ถ้าอยากรับนะครับ มารับแถวเก้าต่ำร้อยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ไม่รู้นะว่ามันขึ้นไปเชือดหรือเปล่านะเพื่อนๆ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันแบบสวิงจัดๆนะครับ แต่ทีนี้นะครับเพื่อนก็แนวเนี่ย อืม ถ้าอยากจะรับนะ ผมว่าแนะนำว่าให้ขึ้นแท่งแดงก่อน หรือไม่ก็มาซื้อตามแนว อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ อยู่ที่ต่ำร้อยนี่แหละนะ อ่า ตรงนี้นะ ก็จะเป็นแนวน่าสนใจรับของมากกว่าไล่ราคาในปัจจุบันตอนนี้นะครับ supertrend ขึ้นเขียวแล้วก็รอมันย่อลงมาตอก อี เอ็ม เอ สักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ ราคาจะได้ไม่สูงเกินนะ ที่เราจะรับของไปนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าในมุมผมนะ ผมมองว่าเด้งเพื่อลงนะครับ อืม ก็ให้ระมัดระวัง แต่ว่าในภาพ day นะเพื่อนดู อ่า มัน มันเบรกหัวเดิมชุดเดิมของมันนะครับ ตรงนี้นะ รูดลงไป ตรงนี้เบรกหัวนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอมันรูดลงกลับลงมาแล้วเราค่อยกด long นะครับ ก็ยังไม่สาย นะครับ มองไว้คร่าวๆประมาณนี้เนาะ LTC นี่มันร้ายจริงๆนะครับอ่ะมาดู Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยก็ยังยึกยักอยู่ในแนว sideway นะครับเพื่อนแต่ว่าในชุดย่อยนะ มัน break trend ไปแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ตรงนี้เหมือนในชุดย่อยเนี่ย อ่า มันเบรกขึ้นไปเบาๆนะครับ เช้านี้เนี่ยก็ ดูอื่นๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ในชุดแรกเนี่ย จบไปแล้วนะครับ ก็ขอลบพวกเส้นอะไรต่างๆทิ้งนิดนึงนะครับ ตรงนี้ A B C X นะครับ ตรงนี้มองเป็นชุด A หรือเปล่า หรือ A B C จบแล้วตรงนี้ sideway เพื่อยิงขึ้นก็เป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนไม่รู้เลยนะครับเพื่อนว่ามันจะออกท่าไหนต่อนะครับ แต่ว่าผมก็ยังสาบแช่งให้มันลงมานะครับ ตรงนี้นะก็คลื่นชุดนี้ไม่เป็นจริงแล้วนะครับ ตอนนี้นะก็จบที่สามชุดสามคลื่นนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เบรกศูนย์ ศูนย์จุดสอง ขึ้นไปนะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่ใช่ ยังมองขึ้นจวดๆยังไม่ได้นะครับเพื่อนก็ผมก็เลยเดาว่านะครับ น่าจะปรับตัวเด้งขึ้นมาเพื่อ sideway down ลงไปนะครับ ก็ผังคลื่นเนี่ยก็ยังยึดตามแนวเส้นแดงตัวนี้ไว้นะครับ ก็อาจจะมีเด้งมีอะไรบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะตรงนี้นะก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ Super Trend ในภาพ Day เนี่ยก็ยังเป็น downtrend อยู่นะครับ โอเคมาดู SOL นะครับ SOL เนี่ยก็ มีอาการแบบเด้งขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเพื่อนก็มาดูในภาพ week นะครับ ตัวนี้เนี่ยลงมา ต่อ Super Trend นะภาพ week เรียบร้อยนะครับ เป็นแนวเด้งเพื่อให้เรากลับไป short นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ผมก็ยังคิดว่าเดี๋ยวไปดูใน day นะ ถ้าจังหวะ day ที่ Sto ขึ้นไป over overbought นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่น่ากด sell มากๆนะครับเพื่อน ตัวนี้นะก็เลยมองว่าน่าจะปรับตัวไปขาขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยลงมานะ แนวที่น่าจะไปถึงได้นะ ก็เป็นแนว อี เอ็ม เอ นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวมาดูใน day กันก่อนนะครับ ภาพ day นะครับเพื่อนชุด Sto อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นสัญญาณซื้อ จริงขึ้นซื้อมา สองสาม วันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็นแท่งเขียวไปต่อ อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ตรงนี้เป็นจุดเลือกทางนะครับเพื่อนว่ามันจะฮูบลงนะครับ ลงต่อปื้ดลงไป หรือนะครับเด้งขึ้นต่อเนื่องนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยไปต่อ อี เอ็ม เอ เก้า เรียบร้อย มีโอกาสรูดลงต่อได้นะครับ ถ้ามีข่าวร้ายใน week หน้า มันก็พร้อมที่จะได้ลงมาเสมอนะครับกราฟอีกอันนึงนะครับเป็น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็มี อี เอ็ม เอ สองร้อย นะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โดยประมาณนะ ผมเลยมองว่าชุดนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปต่อ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก่อนนะครับ เดาภาพสูงไว้ก่อนนะครับ ปื๊ดขึ้นไปนะ ใน week หน้า แล้วก็ปื๊ดกลับลงมานะครับ เล่นเป็น พายุไซโคลนนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็เป็นแนว อี เอ็ม เอ โซนนี้นะครับ ก็เลือกสักราคาหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไปถึง อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ขั้นต่ำแล้วนะครับ ก็อาจจะมีถ้าเขียวต่อเนื่อง สองสาม วันนะ ตรงนี้ก็เป็นแนวพิจารณากด short นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปตี retracement ของชุดก่อนหน้า ดู recheck กันนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแนวของแท่งนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ที่วางผังไว้ของ ที่จุดที่น่าเข้านะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ จนไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็ราคารอราคาไปถึงก่อนแล้วค่อยกดก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกท่าไหน แต่ว่าผมเดาว่ามีโอกาสพุ่งจวด สองสาม วันนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ลากลงมาเชือดนะครับปื๊ดลงมานะครับ ก็เดาไว้ประมาณนี้นะครับ มาดู XRP นะครับ XRP ก็ขึ้นแท่งเขียวอยู่ที่ สองจุดสามห้า นะครับ ในเช้านี้นะ ก็เป็นแนวเทรนเด้งนะครับ แต่ว่า ผมก็สาบแช่งเหมือนเดิมนะครับ ให้มันลงลงกลับมานะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ต่ำกว่า สอง ดอลก็ไม่ยังไม่น่ารับของนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ผมเดาว่าน่าจะในรอบหน้าถ้าฮุบลงนะ น่าจะลงมาหลุด สอง ดอลนะครับ เดาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ มาดู บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี ตัวสุดท้ายละนะครับเพื่อนๆ อ๋อ บี เอ็น บี นะครับ ขึ้นไปถ้าดูในภาพ week เนี่ย ก็เป็นแท่งที่ลงมาสวบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะลงมาแค่ test ถ้าสมมติ week หน้าปิดเป็นแท่งแดงใหญ่ก็ลงไปรอที่ แนว super trend ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็ยัง ก็เป็นแนวเด้งนะครับเพื่อน ก็ในชุดของ loop ของ Sto เอ เอส ไอ นะครับ มันลงมาสวบแล้วก็เป็นเสี้ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ มีโอกาสเด้งนะ ก็มี space ด้านบนเนี่ยให้เด้งขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับเพื่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเทรนมันจะเป็นยังไงนะบางทีมันลงมาอาจจะเป็น A เด้ง B ลง C อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อน ก็ไม่มีใครรู้อนาคต แต่ว่าเราก็ทำแผนรอๆไว้นะ ถ้า ตัวเนี้ยลงมา test อี เอ็ม เอ เก้า แล้ว เอ้ย อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ ผมจะรอแนวที่แนว super trend แล้วกันเนาะ แถว แปดร้อย ถ้ามารับจะรับจริงๆ ผมแนะนำว่ารับที่ แปดร้อย จะสวยกว่านะครับ ก็รอลุ้นๆกันดูนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะก็ไม่รู้เลยว่ามันจะออกท่าไหนนะครับ ในอดีตเนี่ยก็พอมันรูดลงมาประมาณนี้แล้วเนาะ อืม มันก็ sideway up อยู่ สองสาม อาทิตย์นะครับ แล้วก็ค่อย down ลงต่อนะครับ ก็ยังไงก็ตามผมก็ยังเชื่อว่านะครับ มันจะมา test low เดิมของมันนะครับที่ เก้าร้อย นะ แปดร้อยแปดสิบ โซนโซนนี้นะครับเพื่อนก็คิดว่านะครับยังไงก็ตามน่าจะมีโอกาสที่จะรูดลงกลับมานะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ week นี้ละนะครับ เป็น week หน้าหน้า week week ถัดไปนะครับ ตรงนี้นะก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามดูกันได้นะครับ ตรงนี้นะแนวก็จะอยู่ที่แถวต่ำเก้าร้อยนะครับ ถ้าจะรับนะผมแนะนำว่ารับต่ำกว่าเก้าร้อยก็จะสวยกว่านะครับใน บี เอ็น บี นะครับเพื่อนโอเคมาดูใน Time Frame Day นะครับเพื่อนก็ขึ้นสัญญาณซื้อใน Sto เอ เอส ไอ ไปเมื่อวันซืนนะครับ ตรงนี้เป็น doji เช้านี้ก็ดูแล้วก็เกาะ อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ผมก็เดาว่าเป็นแนวบูนะ ตรงเนี้ย sideway down นะครับ ก็คิดว่านะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสาบแช่งมันแล้วกันเนาะว่าน่าจะหลุด low ตรงนี้ลงมานะปื๊ดลงมานะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ ทีนี้มันก็จะมีแนวที่สามารถตีเป็น trend line ตัวนี้ได้นะครับเพื่อนเพื่อเป็นจุด control นะ ว่าเอ๊จะมองไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนก็มาแนวชิดแนว trend line เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นแนวกด short นะครับเพื่อนแถว พัน นะครับ ถ้าไปถึงพันก็กด short ลงมานะครับ วาง stop loss ไว้ที่นู่นเลยนะพันสองนะครับเพื่อนก็เป็นแนว gap เสีย สองร้อย ดอลนะครับ อาจจะต้องแลกมาต้องต้องลุ้นนะให้มันลงไปที่ หกร้อย ดอลนะ จะได้อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ อืมน่าสนใจนะครับสำหรับ บี เอ็น บี เนาะ โอเคก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวลองไปมโนกันต่อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า โอ้ยเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็จะปิด week อยู่แล้วนะครับเพื่อนก็ตัวแนวเนี่ยมันก็ดูเด้งขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าผมก็ตั้งเป็นข้อสังเกตว่าให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะว่ามันมีโอกาสที่จะลากขึ้นมาเชือดนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะ Bitcoin เนี่ยถ้ามองเป็นเด้ง เอ บี ซี เนี่ยตรงนี้คือเป้า หนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่แสนกับ สี่พันเก้าร้อย หรือแสนกับ ห้าพัน โดยประมาณนะก็เป็นแนวที่ผมว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวลงกลับมาใหม่นะครับ ผมเองก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมันจะลงกลับมาไหมนะครับ แต่ถ้ามันไม่ลงกลับมาเนี่ยก็กลายเป็นผมตกรถนะ ก็เสียวๆลุ้นๆนะ เพื่อนๆก็ลองไปลุ้นกันดูได้นะ ผมว่ามันน่าจะโหดนะ น่าจะลูดกลับลงมานะครับ ใน week หน้าไม่รู้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตกันไปนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนๆก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับไปแล้ว